สวัสดีครับ พบกับ Witty P. Chanel D นะครับ วันนี้ จะมาแชร์ ประสบการณ์นะครับ กับทุกท่านเกี่ยวกับการเตรียมตัวเข้าป่านะครับ เตรียมตัวเข้าป่าหรือว่าไปกางเต็นท์ Camping นะครับ ว่าจะต้องเตรียมอะไรไปบ้างในส่วนตัวผมนะครับ ซึ่งจะมีสอง ลักษณะใหญ่ๆ ก็คือว่าการเตรียมตัว กรณีที่เราไปกับคนอื่น หมายถึงติดรถคนอื่นนะครับ ไม่ได้เอารถเราไปเอง แล้วก็กรณีที่สองก็คือเราเอารถเราไปเองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะแยกนะครับ ที่ผมเตรียมเสมอๆในส่วนตัวผมเนี่ย ในส่วนของ เราติดรถคนอื่นไปก่อนแล้วกันนะครับ ซึ่ง ผมนะครับจะเตรียมติดกระเป๋าไปเสมอๆนะครับ นอกจากเสื้อผ้าที่เราต้องเตรียมนะครับ ก็จะมี อุปกรณ์ตามนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับว่า ว่าเหมือนกันไหมนะครับ หรือคล้ายกันไหมขาดตกบกพร่องอะไรก็คอมเมนต์กันมานะครับ นอกจากเสื้อผ้าที่ที่ผมจะเอาไปนะครับ ผมก็จะมีรองเท้าแตะนะครับ รองเท้าผ้าใบ ถามว่ารองเท้าผ้าใบจำเป็นไหม กรณีเดินป่าจำเป็นนะครับ เพราะว่า ป้องกัน การเหยียบย่ำของมีคมหรือว่าหนามอะไรได้ช่วยได้นะครับ แต่ถ้าใครมีรองเท้าบูทก็จะดีนะครับ ถ้าสะดวกเข้าไปนะครับ ผมก็จะมี เต็นท์นะครับ เต็นท์เต็นท์เนี่ยผมจะมีอยู่สองส่วนนะครับ ไม่ใช่สองส่วนสองตัวนะครับ เวลาเอาไปเนี่ยผมจะไปเสมอคือเต็นท์เต็นท์กลางนะครับ เต็นท์กลางนอนเดี่ยวนะครับ อันนี้ไม่ไม่ใหญ่มากนอนคนเดียวสบายนะครับ อีกตัวก็คือว่า จะเป็นเปนอนนะครับ เปนอนแบบมีมุ้งนะครับ ถามว่าทำไมต้องเอาไปสองสอง อ่าสองเต็นท์นะครับ ก็คือว่ากรณีมันจะมีภูมิอากาศที่แตกต่างกันนะครับสอง condition ก็คือว่ากรณีที่เราสามารถกางเต็นท์ได้นะครับ ผมก็จะจะกางเต็นท์แต่กรณีถ้าฝนตกกางเต็นท์ไม่ได้พื้นเปียกอะไรพวกนี้หรือในพื้นที่ที่ เสี่ยงมีสัตว์เลื้อยคลานแล้วเนี่ยผมจะใช้วิธีนอนเปนะครับ นอนเปแบบมีมุ้งนะครับ แล้วก็ อีกตัวก็จะเป็น flysheet นะครับ flysheet นี่ติดไปนะครับ ทุกๆครั้งนะครับ จะพับติดไปด้วยเพราะว่าอะไร flysheet เนี่ยใช้ได้ทั้งสามฤดูกาลนะครับ หน้าร้อนก็จะให้ร่มเงานะครับ กันกันแดดได้นะครับ หน้าฝนเนี่ยจะช่วยแบ่งเบาภาระเต็นท์กรณีที่ฝนตกหนักนะครับ ก็น้ำจะได้ไม่หยดเข้าเต็นท์นะครับ หน้าหนาวนะครับ หน้าหนาวเนี่ย ถามว่าใช้อะไรหน้าหนาวกรณีน้ำค้างเนี่ยหลายท่านอาจจะเจอแล้วนะครับ น้ำค้างหนักๆเนี่ยเต็นท์เราอาจจะเอาไม่อยู่ flysheet ก็จะช่วยได้นะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นหมอนนะครับ อืม ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ ของใช้นะครับ ของใช้ น้ำเนี่ย ไม่ว่าไปกับใครผมต้องติดตัวไปแล้วอย่างน้อยสองสองขวดนะครับ เอาไปแน่นอนนะครับ น้ำ วอนะครับ อันนี้กรณีสื่อสารนะครับ ผมจะพกกล้องเพราะผมชอบถ่ายรูปนะครับ มีดนะครับ มีดอันนี้จำเป็นจำเป็นนะครับ มีดจำเป็นเพราะว่าเวลาที่เราไปเจอ อ่าสสภาพภูมิอากาศ หรือภูมิประเทศที่ต่างกันมีดเนี่ยต้องพกนะครับ เข้าป่าต้องมีมีดนะครับ ไฟแช็กถามว่าต้องมีไหมต้องมีนะครับสำหรับผมต้องมีเลยนะครับ เสื้อกันฝนติดไปได้ติดไปนะครับ ผมยังมีมีดใหญ่อีกเล่มหนึ่งอันนี้เหน็บไปแน่นอนนะครับ ชุดอุปกรณ์ให้แสงสว่างนะครับก็จะมีไฟฉายแล้วก็หลอดไฟกรณีเสียบเต็นท์นะครับแบตสำรองพกมือถือไปด้วยตัวนี้ใช้ได้ดีนะครับ อุปกรณ์พวกสำหรับทานข้าวนะครับก็จะมี ช้อนส้อมถ้วยนะครับแต่จริงๆแสวงเครื่องนะครับแบบไหนก็ได้ผมไม่ซีเรียสเนาะแต่ว่า ช้อนกับส้อมเนี่ยถ้าพกไปนะครับ ผมก็จะมีตัวนี้ด้วยเนาะ อาจจะเล็กนิดนึงแต่ว่าถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับ ผมก็จะมีแก้วน้ำด้วยนะครับแก้วน้ำใช้ได้หลายประโยชน์นะครับหลายหลายท่านเข้าป่าคงจะรู้อรรถประโยชน์ของการใช้แก้วน้ำนะครับ ผมจะมีกระดาษชำระไปด้วยนะครับ ถุงเท้าไปด้วยเนาะ สมุดปากกาเอาไว้จดนะครับกรณีหลายๆอย่างต้องใช้แน่นอนนะครับสำหรับผมเนาะแล้วก็เครื่องใช้ส่วนตัวนะครับผมจะแชร์นิดนึงนะครับ ก็คงเป็น ทั่วไปนะครับทั่วไปนะครับก็จะมีสบู่แปรงสีฟันยาสีฟันอะไรพวกนั้นแต่ว่ามันจะมีที่ผมแนะนำนิดนึงก็เรื่องของ สบู่ควรจะใช้แบบ อ่า แบบขวดนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาที่เราไปอาบน้ำเนี่ย ใช้สบู่ก้อนเนี่ยมันไม่สะดวกในการจัดเก็บนะครับ จัดเก็บยากนะครับ รวมถึงล้างหน้าผมก็ใช้แบบแบบหลอดนะครับมันจะได้สะดวกเวลาใช้งานเราจะได้ไม่ต้องมาห่วงเรื่องของการจัดเก็บเนาะ แล้วก็หมวกนะครับหมวก หมวกก็ผมก็จะติดไปสองใบเสมอนะครับ อ่าตัวไหนพับพับในกระเป๋าหนึ่ง หนึ่งใบแล้วก็ติดตัวหนึ่งใบนะครับแต่ว่าถ้า แคบๆจริงๆพื้นของอะไรไปเยอะก็ติดไปหนึ่งใบนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเสื้อแขนยาวนะครับเสื้อแขนยาวนี่ไปแน่นอนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ส่วนบุคคลนะครับที่ผม ติดตัวไปเสมอๆนะครับเวลาเข้าป่าหรือไปแคมปิ้งนะครับตัวนี้ผมคิดว่าหลายๆท่าน ก็อาจจะมีอะไรที่ใกล้เคียงกันนะครับใกล้เคียงกันนะครับ แต่ว่าถ้าผมขาดตกอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ อันนี้เป็นส่วนส่วนส่วนบุคคลที่กรณีเตรียมไปติดรถคนอื่นนะครับ อ่าต่อไปนะครับนอกเหนือจากที่ติดรถคนอื่นไปละ อันนี้รถไปเองนะครับ เอารถไปเองถ้าผมมารถของผมไปเองเนี่ยหลังจากที่เตรียมอุปกรณ์ส่วนบุคคลเรียบร้อยตามที่กล่าวไปข้างต้นเรียบร้อยนะ มันก็จะมีอุปกรณ์เพิ่มนะครับที่ผมจะเอาใส่รถเสมอๆนะครับ นี่ครับ ถุงมือนะครับถุงมืออันนี้เป็นถุงมือสารเคมีนะครับติดตัวไปซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันมันจะใช้ได้แต่ได้ใช้ประโยชน์ตอนไหนแต่ก็ติดตัวติดรถไปเสมอนะครับถุงมือ หนังนะครับแบบหนานะครับตัวนี้ อ่าใช้ใช้ได้เยอะนะครับหายไปข้างละเดี๋ยวต้องไปซื้อเพิ่มก็คือว่าเวลาที่ดึงสลิงหรืออะไรพวกนี้วินรถนะครับสวมถุงมือจะปลอดภัยนะครับ เชือกนะครับเชือก อันนี้เมื่อกี้ลืมไปเวลา ติดรถคนอื่นไปผมก็เอาเชือกไปด้วยนะครับหนึ่ง หนึ่งเส้นนะครับ หนุนล้อนะครับหนุนล้อนี่ติดรถเสมอนะครับไม่เคยห่างนะครับ อันนี้เป็นอุปกรณ์รัดนะครับ รัดของนะครับก็จะใช้สำหรับรัดของหลังกระบะนะครับ ตัวนี้จะเป็นสลิงนะครับ ลากรถนะครับห้าตัน นะครับ ติดรถเสมอ อันนี้เป็นสามตันนะครับ ตัวนี้จะติดรถไว้ ตัวนี้เป็นลอกอ่าลอกมือโยกนะครับ ที่ผมมาติดรถไปนะครับ ก็สามารถใช้ประโยชน์ในการอ่าวินวินเล็กๆได้นะครับ ลากไม้ลากอะไรได้ มีประโยชน์มากตัวนี้นะครับ อ่า ตัวนี้เป็น snatch box นะครับ snatch box สำหรับการช่วยสลิงนะครับ อ่า ต่อไปก็จะเป็นตะข่ายคลุมหลังรถนะครับคลุมหลังรถเวลารัดของนะครับ อ่า อันนี้เป็นรองเท้าบูทนะครับ นี่ผมจะโยนใส่หลังรถตลอดเลยนะครับ อันนี้มีประโยชน์มากกรณีพื้นที่ที่มี อ่า ชื้นแฉะนะครับ ป่าดิบนะครับ เจอทากอะไรเข้าไปนะครับ ตัวนี้มีประโยชน์มาก ผมใส่ถึงหุ้มหัวเข่าเลยนะครับ อันนี้ติดติดรถเสมอครับ แนะนำนะครับ ถ้าใคร ต้องมีนะครับออฟโรดควรจะมีติดรถไว้เสมอเลย ครับ ต่อไปก็จะเป็นอุปกรณ์พวกที่ สำหรับอันนี้สายชาร์จนะครับ jump start กรณีรถดับนะครับ นี่ปะยางเผื่อไว้ นะครับ ตัวนี้เป็นถังน้ำมันสำรองนะครับ อ่าสิบลิตรนะครับ พร้อมตัวดูดนะครับ ติดรถไว้ อันนี้ก็จะเป็นนี่ครับ ถังดับเพลิงขนาดเล็กนะครับ ผมก็ติดรถไว้นะครับ ส่วนอีกตัวอันนี้ผมแบกขึ้นรถหนักหน่อยนะครับ ก็จะเป็นลังเครื่องมือนะครับ ก็ถามว่าลังเครื่องมือจำเป็นไหมหลาย ๆ ท่านนี่อาจจะไม่เอาไปก็ได้นะครับ แต่สำหรับผมเนี่ย คือเวลารถมีปัญหาต้องมีใช้นะครับ รถคนอื่นหรือรถเราก็ตามนะครับ ผมจะติดตัวไว้นะครับปลั๊กไฟนะครับ ผมใส่สามสิบเมตรเลยนะครับ มีประโยชน์กรณีที่เราใช้ดึงไฟนะครับ เวลาทำงานหรือว่ากางเต็นท์ถ้าที่นั่นมีไฟนะครับ อีกตัวก็จะเป็น อ่า เป็น เป็นมุ้งนะครับ มุ้งรถยนต์นะครับ อ่า ครอบที่ อ่า ประตูรถนะครับ ตัวนี้ผมก็จะใช้บ่อยกรณีที่นอนในรถนะครับ นอนในรถ แล้วก็จะมีแผ่นรองนอนนะครับ แผ่นรองนอนด้วย นะครับ เสื่อนะครับ ส่วนนั่นถังใส่เต็นท์ผมนะครับ ไม่เกี่ยวนะครับ ซึ่งหลักๆเนี่ย เวลาเข้าป่าผมก็จะเตรียมของประมาณนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าแหละทุกท่านเนี่ย มีของที่เหมือนกันคล้ายกันหรือว่ามากกว่าผมหรือเปล่านะครับ ขาดตกบกพร่องตัวไหนก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ แชร์ๆกันมานะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านที่เตรียมตัวเข้าป่านะครับ หรือไปแคมปิ้งว่าต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับ เพื่อไม่ให้ขาดเหลือเวลาที่อยู่ในสถานที่จริงนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องเท่านี้ก่อนนะครับ ขาดเหลืออะไรก็คอมเมนต์มากันได้นะครับ ผม อาจจะมีไม่ครบหรือมีมากกว่า หลายๆท่านก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ ผมจะเข้าป่าละ สวัสดีครับ